รองศาสตราจารย์นายแพทย์อาทิ เครือวิทย์ ศัลยแพทย์ตกแต่ง ภาควิชาศัลยแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวถึงแนวทางการรักษาเด็กหญิงแอร์นามสมมุติ ชาวกะเหรี่ยงวัย 12 ปี ที่ถูกนายณัฐีแตงอ่อน และนางสาวรัตนากร ปิยวราธรรม เจ้าของร้านตัดแต่งขนสุนัข สองสามีภรรยาอดีตนายจ้างทำร้ายร่างกายอย่างทารุณจนอาการสาหัสหลังนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้นำตัวเด็กหญิงแอร์ส่งให้แพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีทำการรักษาเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านเป็นศิษย์เก่ารามาธิบดี และท่านคุ้นเคยกับผมสนิทกันท่านก็โทรมาปรึกษา ผมว่าอันนี้ไม่มีปัญหาหรอกเพราะเป็นปัญหาซึ่ง เราก็รักษาอยู่แล้วการที่เขา เหยียดแขนไม่ได้กางแขนไม่ได้เขาก็ทำได้ คือความพิการในด้านหน้าที่เสียไป
ครับ
ความพิการในด้านหน้าที่ก็คือ functional deformity นะฮะก็จะกลับคืนมาเป็นการแก้ไขความพิการ ให้เขาได้
รองศาสตราจารย์นายแพทย์อาทิบอกว่าการตรวจสอบบาดแผลตามร่างกายของเด็กหญิงแอร์พบว่ามีบาดแผลแทบทั้งตัวขาซ้ายเป็นแผลนูนส่วนแขนด้านซ้ายไม่สามารถยกขึ้นได้ส่วนขั้นตอนการให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติ
ความพิการที่เราเห็นที่หัวนมก็ผิดรูปไปแล้วข้างซ้ายนี่ ถูกแผลเป็นกลืนทำลายแทบจะไม่เห็นหัวนมเลยนะครับแล้วก็ด้านขวาหัวนมยังเห็นอยู่แต่ว่ามันถูกดึงรั้ง อยู่ทางรักแร้เปลี่ยนที่ไปแล้วนะครับซึ่งเราต้องแก้ไข ย้ายกลับมาที่เดิมแล้วก็อาจต้องสร้างเนื้อนมให้เขา หรือว่ากำจัดแผลเป็นออกแล้วสร้างเต้านมให้เขาใหม่
การผ่าตัดแก้ไขความพิการทางแพทย์บาดแผลตามร่างกายที่มีรอยนูนจะทำการตัดออกให้ดูราบเรียบขึ้น
อย่างเขาพิการจากการที่เขาเหยียดแขนไม่ได้เพราะมันดึงรั้งเราก็ต้องแก้ให้เขา หายพิการจากการเหยียดแขนไม่ได้ก็เหยียดแขนได้ตรง รักแร้ก็เช่นเดียวกันเขาแขน กับลำตัวติดกันเลยรักแร้นี่ปิดเป็นแผ่นเดียวเลย
อืม ลักษณะจะเหมือนกันฮะรักแร้กับข้อพับตรงนี้แก้ยังไงครับ
เนี่ยคือเป็นมืออย่างนี้เลยนะครับเราก็ต้องพยายามคลายที่เขาติดออก
การผ่าตัดนั้นจะทำภายใต้ภาวะการปลอดเชื้อและหลังผ่าตัดทีมแพทย์จะต้องผ่าตัดทีละจุดไม่สามารถทำให้เสร็จได้ในครั้งเดียวโดยค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับการรักษาซึ่งต้องใช้เวลา 6 เดือนถึง 2 ปีหากผู้ปกครองและเด็กหญิงแอร์มีความพร้อมก็จะทำให้เร็วที่สุดภายใน 1 สัปดาห์ บุญ